ทุกคนค่ะวันนี้นะคะน้องแพรนะคะ ได้ลาบูบูที่น้องแพรทำเองมานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าน้องแพรนะคะจะได้สีอะไร
So, talk to you about the
ข้างหลังก็จะมีทั้งหกสีรวม secret หนึ่งสีนะคะ
uh, rewriting.
ว่ามันมีสีอะไรบ้างนะคะ
Thing you
อันนี้นะคะก็จะมีเป็นสีอ่ำแบบซอยนิ้วนะคะ สีชมพูสีเขียวสีฟ้าสี
What, what, tell me about
ทอฟฟี่น้องแพรก็ไม่รู้ว่าคือสีอะไรนะคะ แล้วก็เป็นสีเทานะคะ
It's just, it's a story.
เดี๋ยวเรามาดูกันน้องแพรจะได้สีอะไรคะ คือดีไซน์กล่องที่น้องแพรทำคือน่า รักมาก
It's a love story about a boy and a girl.
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
Yeah. But were you thinking about
นี่ค่ะ ข้างหลัง นะคะ
two boys, one girl?
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ
I mean, be honest.
น้องแพรจะยังไม่ดูน้องแพรจะดูการ์ดก่อนนะ คะ
Just a story. It's just an assignment, that's all.
มีการ์ดไหม มีการ์ด
Jared, I'm sitting here reading lists for college help here, and
อ่ะเริ่ม นะ ให้ทุกคนดูกันนะ
there's Picture Dorian Gray, Lolita.
สีอะไร
I mean, some of the, these books, Jared, considering everything that's going on for you right now, I don't know that college is really the best thing for you to read at all.
สีอะไร ทุกคนน้องแพรได้เป็น สีนี้คือน้องแพรติดสีนี้อยู่นะ
A year with us, you can be much, much better use of your time.
น่ารักมาก
You have a
เดี๋ยวน้องแพรขอไปกันนะคะ บ๊ายบาย
And everything that's at stake.